โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับแอดออฟกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็วันพฤหัสบดีนะครับที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับเป็นที่แน่นอนว่าพี่ออฟนะครับจะต้องมานั่งอัพ patch ให้ทุกคนได้รับทราบทั่วกันนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมีอะไรถูกปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนั่นเองท่านผู้ชม มาว่าแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะอันดับแรกนะครับฮีโร่ใหม่นะฮะ Awake เข้าอีกแล้วนะครับโดยที่ตัวนี้นะครับคราวนี้จะเป็น นี่เลยโอ้โหน้องจูปี้นี่เองคุณผู้ชม ปิ้วๆนะฮะก็น่าจะค่อนข้างตรงกับที่คาดเดากันไว้นะครับเพราะว่า 1 มี costume ด้วยนะครับ2คือเป็นแก๊งอีวานผจญภัยนั่นเองนะครับคิดว่าน่าจะเอาแก๊งนี้ให้ครบก่อนนะฮะค่อยขยับขยายไปตัวอื่นนะครับยังคงเป็นเพียงการคาดเดาต่อไปนั่นเองท่านผู้ชมมาโอเคไปดูกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะจูปี้ Awake เนี่ยนะครับผมสามารถ
Will you be my target?
ที่จะ Awake ได้แล้วนะฮะเพียงแต่ว่า ผมเนี่ยยังชั่งใจอยู่คุณผู้ชมนะครับยังชั่งใจอยู่นะฮะ เอ้า
Will you be my target?
what ไปติดอยู่ทีมไหนแล้วเนี่ยมังกรก็ไม่ได้ใช้ แล้ว
Will you be my target?
น่ารัก
<laughs> I'm ready to take my aim.
น่ารักมากพูดเลยว่าน่ารักมากๆนะครับมันแทบจะอดใจไม่ไหวนะครับแต่เนื่องด้วยความที่ฮีโร่ Awake มันเข้าทุกอาทิตย์แล้วผมหาหินไม่ทันคุณผู้ชมนะครับผมจะยังไม่ขอ Awake ตรงนี้สดๆแล้วกันนะฮะผมขอเอาไปคิดก่อนอีกทีนะครับว่าแล้วก็ไปรีวิวก่อนเลยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุที่ผมยังไม่ Awake เลยนะครับเพราะว่า อยู่นี่นะครับแก๊ง Fragment of Destruction นะครับพวกที่นะครับทำการทำลายนะฮะไอ้เจ้าชิ้นส่วนผลึกหินเนี่ยนะครับโดยที่ก็เพิ่มพลังตัวเองมาตรงนี้นะครับ
I'm ready to take my aim.
น่ารักมากๆคุณผู้ชมนะครับก็จูปี้เนี่ยยังคงเป็นตัวยิงเดี่ยวนะครับเพื่อทำคะแนนได้อย่างสูงส่งนะครับเหมือนเดิมแม้ว่าจะ Awake แล้วก็ตามนะครับนั่นคือสาเหตุที่มันแอบทับลาย Sniper Awake นิดนึงนะครับด้วยความที่มันเป็นตัวยิงทำแต้มล่าบอสเหมือนกันนะครับเนื่องด้วยผมทำ Sniper ไปเต็ม max แล้วฮะผมก็เลยยังไม่ Awake จูปี้แล้วกันนะครับซึ่งถามว่าตัวไหนเก่งกว่ากันนะผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันคนละแบบนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทาง GM นะครับทาง Game Master ของเขานะครับทาง Developer เนี่ยเขาชี้แจงมานะครับคือเขาบอกว่าจูปี้เนี่ยถูกทำมาเพื่อตีปราสาทกิลโดยเฉพาะนะครับตีปราสาทกิลโดยเฉพาะนะครับนั่นหมายความว่านะฮะจริงๆแล้วเนี่ยก็คงจะเอาไปลงล่า World Boss ได้เหมือนกันนะครับแต่ Main Purpose นะครับจุดประสงค์หลักของเขาแล้วเนี่ยจริงๆคงเป็นการตีปราสาทนั่นเองนะครับก็แนะนำว่าใครที่เน้นตีปราสาทนะครับลองทำจูปี้ Awake ไปลงน่าจะได้อยู่นะครับแล้วก็ใครที่ทำแล้วเนี่ยก็ลองเอาไปลง World Boss ด้วยก็คงไม่ได้น้อยหน้าไปกว่า Sniper เท่าไหร่นักท่านผู้ชมนะครับโอเคเรามาดู skill กันก่อนแล้วกันนะฮะ passive นะครับในตาเหี่ยวนะครับเพิ่มกายภาพตัวเอง 80% นะครับอันนี้ในของใหม่นะครับเพราะของเดิมคือเพิ่มจุดอ่อนให้ทีม 50% อันนี้ยังคงอยู่นะฮะทำให้จูปี้เนี่ยไม่ต้องยืนคู่ไอรีนก็ได้นะครับก็สามารถไม่ต้องยืนคู่ไปเจียวก็ได้เพราะ buff ไปแล้วนะครับก็ยังขาด buff damage อยู่ก็ยืนคู่เดลลอนอะไรไปอย่างนี้แล้วกันนะฮะ skill นะครับ active นะครับ skill multi-shot นะครับตบ 100% 1 เป้านะครับง่ายๆสั้นๆนะครับแต่ว่า multi-shot นะครับจะถูกเปลี่ยนไปหลังจากที่เรานั่งแล้วนั่นเองท่านผู้ชมนะครับ step การเล่นยังเหมือนเดิมนะฮะยังคงมีลุกนั่ง นี่แน่ แต่ความสวยนี่กินขาดเลยคุณผู้ชมนะฮะเนี่ย skill ล่างนะครับก็ยังคงเป็น
As light as a
multi-shot ยิงแปะแปะแล้วก็ แปะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า multi-shot เนี่ยจะเปลี่ยนนะครับหลังจากที่เรานั่งแล้วเนี่ยนะครับรู้สึกว่า skill เนี่ยจะ reset cooldown ด้วยหลังจากเรานั่งนะครับแล้วมันจะเพิ่ม buff อีกอันหนึ่งขึ้นมาก็คือเอฟเฟกไม่สน def นั่นเองคุณผู้ชมนะครับจะมีไม่สน def ด้วยแต่ต้องนั่งก่อนนะถ้าไม่นั่งเนี่ยมันจะไม่มีไม่สน def นะครับมันจะเบากว่านะครับนั่งแล้วเนี่ยข้างล่างจะไม่สน def ด้วยท่านผู้ชมนะ
As light as a butterfly.
ชอบมากมันแบบมันยิงในกระติกกับพึกพักพึกพักคุณผู้ชมนะครับอันนี้ skill นั่งเหมือนเดิมนะครับเพิ่มจุดอ่อนตัวเองและ crit rate ตัวเองอย่างมากนะครับ3 turn นะครับและนะครับยังทำให้ skill นี้เปลี่ยนเป็น skill นั่งนะครับชื่อ Snipe นะครับชื่อ Snipe นะครับแล้วก็ skill นี้เนี่ยเดี๋ยวนะรู้สึกจะไม่เปลี่ยนใช่ไหม ในนี้ไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรนะครับเป็น skill นั่งนะฮะคุณผู้ชมนะครับก็พอนั่งปุ๊บ skill นี้จะเปลี่ยนเป็น skill ที่กระโดดยิงหัวตรงนี้ถ้าจำกันได้นะฮะ skill นี้เนี่ยก็ยังคงตบ 300% นะครับไม่สน def เหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่าหลังจากที่เรา buff นั่งก่อนที่จะเริ่มยิงแล้วเนี่ยนะครับ skill บนและ skill ล่าง 2 อันนี้นะครับจะถูกเปลี่ยนเป็น skill ที่มีเอฟเฟกต์คือตบ 300% ไม่สน def ไม่สน def นะครับนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ทำไมนะครับจูปี้เนี่ยเป็นตัวที่เหมาะแก่การลงปราสาทกิลนะครับเพราะว่าเขาบอกไม่สน def คือตัวบอสปราสาทกิลมัน def หนามากนะครับแต่ก็ยังคงใช้สามารถยิงมังกรหรือว่ายิงWorld Boss นะครับได้ทั่วไปเหมือนเดิมนะครับลองดูนะฮะตอนนี้ผมยังคงไม่ได้ awake นะมาที่ skill awake กันบ้างนะครับ buff นะครับเพื่อป้องกันการโจมตีทางกายภาพให้ตัวเองนะครับ4 turn นะครับย้ำว่าแค่กายภาพนะครับนั่นคือสาเหตุอีกอันนึงที่ทำไมถึงเอาไปลง Castle Rush อย่างเดียวนะครับก็คือ บอสเนี่ยทั้ง 7 วันเนี่ยนะครับในปราสาทเนี่ยพวก 7K ไม่มี mage เลยไม่มีเวทเลยนะครับกายภาพล้วนๆนะฮะก็คือ buff ไปเลย4 turn นะครับและยัง buff เพิ่มโจมตีกายภาพให้ตัวเองอีก 100% นะครับก็คือยิงแรงขึ้น 2 เท่าประมาณนั้นนะครับไม่รวมเอฟเฟกต์อื่นนะครับ เป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 10 ครั้งในการโจมตีนะครับรวมถึงการโจมตีแบบเคาน์เตอร์ติด speed นะครับแล้วก็ ยังสามารถนะครับ stack ทับกับ buff กายภาพทั่วไปได้นั่นเองท่านผู้ชม ปกติเนี่ยมันจะติด cap ใช่ไหมฮะว่าแบบเอ้ยเรา cap 80% 100% นะครับแต่ว่า skill นี้เนี่ยนะครับ ไม่ติดนะครับคือยังสามารถ buff ไปได้อีกนะฮะเพิ่มอีก 100% ทั้งสิ้น 10 ครั้งนะฮะโอ้โหดู buff โอ้โห
Lend me strength.
ทำไมไปเต้นตะลึงตึงโป๊ะอย่างนั้นล่ะอยู่ดีๆนี่ไปไร่รำสมใจนึก Turbulent Serenity สวยอะโคตรสวย เป็น skill buff นะท่านผู้ชมนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมว่าจูปี้ Awake นะครับสรุปก็คือเป็นตัวที่ใช้ล่าบอสยิงมังกรWorld Boss นะครับหรือว่าตีปราสาทได้ดีเลยทีเดียวนะครับส่วนคำถามว่าใครดีกว่ากันผมยังตอบไม่ได้นะครับแต่เท่าที่เห็นมาจูปี้เหมือนจะทำ damage ได้ค่อนข้างเสถียรกว่าคงที่กว่า แล้วก็ได้ยืนนานกว่านะครับเพราะว่า Sniper เนี่ยมันมี buff crit damage เหมือนกันใช่ไหมฮะแล้วก็ World Boss เนี่ยนะครับมันจำกัดที่ 5 นาที ฉะนั้นเนี่ยต้องควรรีบทำ damage นิดนึงนะครับรีบนั่งรีบยิงอะไรประมาณนี้นะครับลองดูนะคุณผู้ชมนะครับต้องขออภัยตอนนี้ยังไม่ได้ awake มาให้รีวิวกันเพราะว่าหินผมก็ไม่พอนะครับหวังว่าพอจะเป็นแนวทางเบื้องต้นได้นะครับใครที่ยังไม่ทำ sniper ก็สามารถทำจูปี้ได้นะครับหรือใครอยากทำ sniper ทั้งจูปี้ก็ได้เหมือนกันนะครับของผมก็ไม่ค่อยพอแล้วคุณผู้ชมนะครับก็ยังไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไว้จะมารีวิวให้ดูกันต่อในภายหลังแล้วกันนะครับก็ จูปี้ awake ตัวนี้นะครับวันนี้เข้าแล้วก็มีกิจกรรมเช่นเคยนะครับอันดับแรกเลยคือ เขาแจกแล้วนะครับเนี่ยนะครับแจกจูปี้1ตัวฟรีๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีก็สามารถนำไปปั้นกันได้นะครับยังไม่40ก็เอาไป limit break กันได้นั่นเองนะครับกิจกรรมที่2นะครับคือได้awake จูปี้นะครับได้ใบสุ่มฮีโร่6ดาว1ใบนั่นเองท่านผู้ชมนะเหมือนอันนี้เห็นไหมเหมือนลีกิจกรรมเหมือนกันเลยนะครับเหมือนลีเนี่ยผมก็เพิ่งได้มานะครับถ้า awake เนี่ยนะครับก็ได้ใบสุ่มฮีโร่6ดาว1ใบนะครับและถ้าบวก10นะครับจะได้ใบเลือกอาวุธ 4EM 1ใบนั่นเองท่านผู้ชมก็คือ อ๋อลีผมไม่ได้บวก10แฮะเลยไม่มีนะครับนี่มี Guild Guardian เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับโอเค ระยะเวลาทั้งสิ้น3สัปดาห์นะครับทำเสร็จสัปดาห์ไหนรอรับสัปดาห์ถัดไปนะครับถึงนู่นเลยต้นมีนานู่นเลยท่านผู้ชมนะครับก็ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบ awake กันนะครับอย่าลืมบวก10ด้วยโอเคต้องขออภัยจริงๆที่ไม่สามารถนะครับ awake สดๆให้ดูได้ตรงนี้เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสนะย้ำอีกทีนะครับหวังว่าจะได้นำมารีวิวนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูต่อไปนะครับใช้มานานมากจูปี้เนี่ยท่านผู้ชมนะครับใช้มานานมากนะฮะตั้งแต่สมัยตีมังกรแรกๆเลยนะครับรักมากๆเหมือนกัน แล้วก็ยังไงก็ยังคงหวั่นๆกับเซอิน awake ที่เข้ามาและจูปี้จะตกงานแน่นอน <laughs> แล้วก็ไม่รู้ว่า skill จะเข้ามาแบบไหนโอเคคุณผู้ชมนะครับเรื่องที่2เรื่องถัดไปกันดีกว่านะครับสังเกตว่ามีกล่องไอ้นี่มาอีกแล้ว Treasure Chest ของ Alice นะครับคือกล่องเช่าอ่ะถ้ายังจำกันได้อีกล่องเช่ากล่องเนี้ยนะครับมันจะมีการทำงานคือนะครับ1เราต้องกดเช่าก่อนคือเช่ามา10บี้นะครับเพื่อให้กล่องเนี้ยเราสามารถเปิดได้นะครับเช่าปุ๊บนะครับระยะเวลาคงอยู่7วันหลังจากกดเช่าแล้วนั่นเองท่านผู้ชมนะครับเช่าได้อะไรบ้างนะ จะมันไม่บอกอ่ะนะครับกดเช่าปุ๊บนะครับจะใช้จ่ายทุกๆการเปิดคือ10บี้นะครับเช่านี่เช่าเปล่านะถ้าไม่ได้เช่าเนี่ยเราจะเปิดไม่ได้นะครับและหากเราเช่าแล้วเนี่ยนะครับถ้าจะเปิดเนี่ยต้องจ่าย10บี้ทุกครั้งในการเปิดนะครับรางวัลที่มีโอกาสได้จากกล่องนี้ก็คือนี่เลยนะครับไอเนี่ยไอขวามือท่านผู้ชมนะครับมีโอกาสได้อาวุธนะครับแล้วก็เกราะป้องกันนั่นคือทั้งดาบมังกรลูกแก้วมังกรแล้วก็เสื้อเกราะมังกรนะครับ เกรด 5-6 ดาวนะครับจากกล่องนี้นะฮะมีโอกาสได้เกรดกับเขา นะครับ50 ชิ้นนะครับมีโอกาสได้ชาร์จนะครับตัว Essence 4 Essence นะครับ10 ชิ้น แล้วก็ชาร์จที่ใช้ Awake Hero นะครับอีก 2 ชิ้นนะครับสุ่มนะสุ่มนะครับผมก็ใครมีบี้เหลือๆนะครับอยากได้อุปกรณ์มาตีบวกกันหรือว่าลุ้นชาร์จ Awake เนี่ยก็สามารถกดกันได้นะครับก็ใครที่สายล่ามังกรอยู่แล้วทุกวันก็น่าจะมีพอนะครับใครที่กำลังแบบบวกของ Awake แบบหน้ามืดเลยก็แนะนำให้กดกันนะครับน่าจะคุ้มค่าเลยทีเดียวเพราะไม่แพงด้วยเนาะ10 บี้ท่านผู้ชมโอเคอันนี้ก็คือกล่อง Alice 500 Day นะครับเดี๋ยวคิดว่ามันคงมีเวียนเวียนอีกเรื่อยๆมั้งผมเดานะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคเรื่องต่อไปคืออีเวนต์ Celebrate 500 Day นะครับเฉลิมฉลองนั่นเองนะฮะก็เป็นกิจกรรมที่เล่นง่ายๆเหมือนเดิมถ้าท่านผู้ชมเล่น Seven Knights มายาวนานอยู่แล้วก็คงจะคุ้นชินกับกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับทำยังไงล่ะพี่ออฟนะครับก็บอกเลยว่าแต่ละวันนะครับจะมีภารกิจอันเนี้ยแบบเนี้ยนะครับมาให้ทำนะครับลงผจญภัย5ครั้ง arena 5ครั้งนะครับลงดันฟ้าในประจำวัน2ครั้งนะครับลงมังกร1ครั้งแล้วก็นะครับเล่นตีปราสาท Castle Rush นะครับหรือว่า Guild War 1ครั้งนะครับก็จะได้ของนะครับตามนี้นะครับก็มากดนะครับทำเสร็จ5อันครับกด claim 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 นะครับ claim claim กดไปให้หมดเลยนะครับแล้วก็จะถูกส่งไปที่กล่องจดหมายนะครับไปกดรับเอานะครับทำครบ5ครั้งปุ๊บนะครับจะได้รางวัลประจำวันรางวัลใหญ่นะครับคืออันนี้อย่างวันนี้เป็นแอสกาออนะครับกดเคลมนะครับก็จะได้อันนี้เนี่ยหลังจากที่เราทำภารกิจอันนี้ครบ5ครั้งนะครับเสร็จปุ๊บยังไม่พอนะครับได้เหรียญ1 coin 1 coin 1เหรียญนะครับอ้าวพี่อ๊อฟเหรียญไปทำอะไรนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างคุณผู้ชมนะครับจะเห็นว่ามีการสะสมเหรียญอยู่ตรงนี้นะฮะก็ มีรางวัลใหญ่นะครับรออยู่มากมายนะครับมีรางวัลหากสะสมได้ครบ3เหรียญนะครับได้ใบเลือกท่าสีดาว5เหรียญนะครับได้ใบตัว unlock นะครับตัวเจาะช่องรีอานะครับ7เหรียญนะครับได้เป็นธาตุนะครับกับอุปกรณ์ โฟลอดเลือกได้นะครับ9เหรียญนะครับก็ได้เหมือนเดิมนะครับธาตุกับอุปกรณ์โฟลอดเลือกได้นะครับ12เหรียญได้ใบเลือกฮีโร่6ดาวแล้วก็15เหรียญรางวัลใหญ่สุดนะครับได้ใบเลือกประดับ6ดาวแล้วก็ใบเลือกธาตุ4ดาวนั่นเองคุณผู้ชมนะครับอย่างเช่นผมเล่น3วันใช่ไหม เล่นวันละครั้งฮะได้วันละเหรียญใช่ไหมฮะนะครับลงมาข้างล่างนะครับผมก็มากดได้แล้ว5วันได้5เหรียญ7วันได้7เหรียญนะครับใครที่นะเล่นทุกวันก็จะถึงเร็วนะครับ15วันก็คือได้รับไปเลยนะครับกล่องนี้นะครับกดได้เหรียญไม่หายนะครับอย่างเช่นคุณผู้ชมเล่นมา3วันแล้วกดแรกอันนี้ปุ๊บนะครับเหรียญยังคงเป็น3อยู่นะครับไม่หายเหลือ0นะครับฉะนั้นเนี่ยเล่นต่ออีก2วันก็เป็น5แล้วกดได้เรื่อยๆไล่ไปเลยครับผมไม่ต้องกลัวว่าเหรียญที่สะสมมาจะหายไปหลังจากการกดแลก ไม่หายนะครับกดไปเรื่อยๆได้เลยคุณผู้ชมโอเคนะครับระยะเวลากิจกรรมก็เนี่ยเกือบเดือน27 day นะครับประมาณ4อาทิตย์นั่นเองนะครับเดือนหนึ่งอ่ะทำแค่15วันก็คือครึ่งๆอ่ะไม่ต้องทำทุกวันก็ได้นะครับใช้แค่15วันก็น่าจะครบแล้วโอเคท่านผู้ชมนี่ก็เป็นกิจกรรม500 day นะครับที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามามีเรื่องอะไรอีกนะครับ เรื่องกิล พูดถึงเรื่องกิลมาดูกันดีกว่านะครับมีความงุนงงเล็กน้อยนะครับกับทุกคนที่เกิดขึ้นนะครับ Guild War คุณผู้ชม จบแล้วเว้ย งงเลยนะครับคือถ้าใครเล่น Seven Knights มานานเนี่ยจะทราบว่า Guild War เนี่ยคือเขาไม่เคยประกาศเป็นทางการนะครับแต่นับกันตลอดนะครับว่ามันจะมี18นัด18นัดนะครับหมายความว่ามันจะมีประมาณ1เดือนครึ่งนะครับประมาณ6สัปดาห์นะครับแต่นี่นะครับเหลือแค่5นัด5สัปดาห์นะครับเหลือแค่15นัดท่านผู้ชมแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามความคุ้นชินเนี่ยปกติสัปดาห์เนี้ยมันควรจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับในการตี Guild War คุณผู้ชมนะแล้วมันจบ ขึ้นมามันจบเฉยเลยอ่ะ <laughs> ผมงงเลยอ่ะ นะโอเครับก็ได้ว่ากิลผมอยู่ที่56คิดดูดิ <laughs> อีกนิดเดียวอ่ะจะ top 50แล้วคือผมก็ ปล่อยวางเรื่องกิลมานานแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ยุ่งๆไม่มีเวลาดูกิลด้วยก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนมาในที่นี้ด้วยนะครับที่ยังอยู่ด้วยกันนะฮะโอเค เข้าสู่ Pre-Season นะครับของซีซั่นที่ 7 แล้วนะครับก็น่าจะเป็น costume ของคริสนี่แหละนะครับอย่าลืมมารับรางวัลกิลกันด้วยนะฮะแล้วก็ใครที่ทำ condition ถึงนะครับมารับด้วยนะครับรางวัลตรงนี้นะฮะนี่นะครับ Guild Guardian เดียนเดียนเดียนรอบนี้แจกเป็นสไป สุดโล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 อย่างผมแล้วใครจะทนไว้เล่านะครับก็ คนที่จะได้นะครับต้องมีกิลแต้ม 10,000 แต้มขึ้นไปและมีเหรียญประจำตัวแยกคนนะครับ10 เหรียญขึ้นไปนะครับหากกิลคุณนะครับไม่ถึง 10,000 แต้มยังไงก็ไม่ได้นะครับ 10,000 แต้มขึ้นไปบางคนไม่ได้10 เหรียญก็คือใครได้10 เหรียญก็ได้ใครไม่ได้10 เหรียญก็อดแค่นั้นเองคุณผู้ชมนะครับตามนี้เลยนะฮะก็อย่าลืมไปใส่ซะหน่อยถึงแม้ว่าสไปจะโดนบดบังด้วยเอลิเซียไปแล้วก็ตามสไปสไปกลางวันมันเป็นหญิง ฮ่า ฮ่าฮ่าไหนวะ ฮ่า ฮ่า ฮ่าเหนื่อยวะ <laughs> นี่ไอ้บ้าเลื่อนขวาตั้งนาน Judgment Day is here วันแห่งการตัดสินพิพากษามาถึงแล้วใส่ซะหน่อยโอ้หล่อจุงเบย ไหนๆไหนละขอมายืนลงแทนจูปี้ก่อนได้ไหมไหนๆก็ไม่ได้ awake นางแล้วโอ้ เท่จุงเบยนะครับก็สูงยาวเขาดีแล้วนะครับทำให้ชุดนี้มันดูอลังการมากขึ้นนะเองท่านผู้ชมนะครับโอเคนี่ก็น่าจะจบเรื่อง Guild War แล้วนะครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับจบซีซั่น6แล้วแบบงงๆนะครับหายไป1อาทิตย์นะครับเริ่มเข้าสู่ซีซั่น7นะครับก็สู้กันต่อไปคุณผู้ชมนะครับต่อไปเป็นเรื่องของกิลเหมือนกันนะฮะโดยที่กิลมีอะไรขึ้นบ้างนะครับอันดับแรกนะครับบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนนะครับรางวัลเช็คอินกิลให้ดีมากขึ้นผมชอบมากเลยคุณผู้ชมนะครับเช็คอินกิลนะครับ30 คนนะครับเต็ม max นะครับเมื่อก่อนมันได้แค่40 แจกับ 60,000 ทองตอนนี้มันเพิ่มเป็น60 แจนะครับกับ 100,000 ทองทุกๆวันเลยคุณผู้ชมนะครับเหมือนได้แจฟรีเพิ่มขึ้น20 แจนะอันนี้ดีมากๆนะผมชอบมากๆนะครับก็แนะนำนะครับใครที่กิลไม่ถึง30 คนนะครับพยายามบอกลูกกิลนะครับเช็คอินให้ครบ30 คนนะครับมันได้รางวัลดีขึ้นมากจาก40เป็น60นี่ผม ปลาบปลื้มปิติยินดีมากกุญแจฟรีตอนนี้นี่หายากเหลือเกินนะฮะไม่รู้จะใช้ทันไหมนะครับโอเคอันนี้ก็ น่าจะครบแล้วเรื่องกิลอ๋อแล้วก็มีกิจกรรมกิลนะครับเช็คชื่อกิล4ครั้งนะครับได้ใบสุ่มอาวุธ 7K 6 ดาว 1 ใบนะครับแล้วก็ตีปราสาทคาสเตอร์ตรงนี้นะครับ4ครั้งนะครับได้เกราะ 7K นะครับสุ่ม1ใบ6ดาวนั่นเองนะครับก็ระยะเวลาการทำกิจกรรม1อาทิตย์เช่นเคยโอเคเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของ World Boss นะครับ World Boss เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาแจ้งมาว่าเขาปรับ interface การแสดงผลคะแนนตรงนี้ใหม่นะครับซึ่งผมอ่านแล้วผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะฮะว่าเขาหมายถึงอะไรเหมือนอารมณ์ว่าเขาจะพยายามนะครับนำ Daily Top Damage นะครับขึ้นมาว่าเหมือนคนที่ตีได้ประจำวันสูงสุดนะครับเขาจะ refresh นี่ทุกๆ1ชั่วโมงนั่นเองท่านผู้ชมนะครับและอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเลข damage นะครับสะสมนะครับประจำสัปดาห์นะครับที่คุณสามารถทำได้นะครับซึ่งมันจะไม่ตรงกับ Hall of Fame นะครับซึ่งเป็นของสัปดาห์ที่แล้วนะแต่เขาจะอัปเดตนะครับในทุกๆวันหรือทุกๆสัปดาห์นี่แหละนะครับให้มาขึ้นตรงนี้เลยนะครับก็จะได้เห็นว่าใครเนี่ยตีกันไปเท่าไหร่บ้างคุณผู้ชมนะ11 ล้าน 10 ล้าน แล้วประเด็นคือคะแนนผมอยู่ไหนวะ <laughs> ผมไม่รู้คะแนนผมดูยังไงคะแนนตัวเองผมก็ไม่รู้ผมตีไปกี่ล้านแล้วอะนะฮะผมว่าผมควรจะติดนะ ไม่รู้แฮะ หรือว่าไม่ติดก็ไม่รู้คิดจากอะไรก็ไม่รู้นะแต่แรกคิดว่าน่าจะเอาคะแนนแต่ละวันบวกกันก็ผมตีได้แบบประมาณ2ล้าน4ทุกวันนะครับ4วันก็น่าจะขึ้น10ล้านมั้งอ่ะเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆเนี้ยนะครับแต่มันก็ไม่ขึ้นไงผมก็ไม่รู้ว่า มันคะแนนมันคิดจากอะไรหรือว่ามัน งงจุงเบยนะอันนี้เป็นของเก่านะครับของสัปดาห์ที่แล้วนะ Expert นะครับก็ นั่นแหละช่างมันเถอะนะครับก็มันพยายามแสดงผลให้ถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงคะแนนประจำวันประจำสัปดาห์อะไรหลายๆอย่างนะครับก็มาเช็คคะแนนตรงนี้ได้นั่นเองท่านผู้ชมผมยังคงหาคะแนนตัวเองไม่เจอว่าอยู่ไหนเนี่ยเห็นปะ This week total score อ้าวผมได้6ล้าน6เองเหรอน่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ6ล้าน6ก็6ล้าน6มานี่คะแนนผมใช่ไหมนะครับโอเคเท่านี้ก็ได้ <laughs> ไม่ว่ากันไม่ติดด้วยนะหรือผมไม่ได้ reset ไม่ได้รีเลยก็ไม่รู้นะครับมันเลยไม่ติดนะครับโอเคก็ เรื่องของWorld Boss คะแนน World Boss ก็ปรับตามที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้เนาะต่อไปนะครับเป็นเรื่องของใบเลือกไม่ใช่ใบเลือกขอโทษ costume ใหม่ costume ใหม่เทดันทันทอน รีอ๋อมีไปแล้วนี่หว่า Boy is never enough costume ใหม่อาจูปี้ซื้อไปแล้ว ลืม
Will you be my target?
ตัวอะไรวะอ๋อเอสปาด้า
Rest in peace.
นี่ชุดใหม่อยู่ไหนอะ
Rest in peace. Rest in peace.
โคตรสวยบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับและผมเดาทุกตัวนะครับที่มันมี costume ใหม่ผมเดาว่ามันจะ awake <laughs> ก็ไม่รู้จะ awake ไหมนั่นเองท่านผู้ชมนะครับก็น่ารักมากนะดูดาบดูปืนน่ารักสุดๆนะครับเสื้อเซอร์ผมเผ้านี่เป็นหัวชมพูแล้วมีหัวใจด้วยน่ารักนะดูมีความวาเลนไทน์เล็กๆนะครับก็ใครที่ชอบก็จับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับบอกเลยว่า costume นะครับทั้งเอสปาด้าแล้วก็เดี๋ยวมีอลิสอีกตัวที่จะพาไปดูกันนะครับ limited นะครับ time sale ด้วยก็คือขายแค่2สัปดาห์ลดราคาด้วยนะครับหลังจาก2สัปดาห์นี้ไม่ขายอีกแล้ว ไม่ขายอีกแล้วนะครับนี่อลิสอีกตัวหนึ่ง
Oh my! Oh my!
นี่อลิส
You're going to need some new items!
น่ารักเนาะ นะครับน่ารักเนาะน่าจะเป็นธีมวาเลนไทน์เหมือนกันนะครับกระเป๋าชมพูด้วยยืนกับน้องกระแดงเหมือนเดิมนะฮะก็เหมือนกันนะครับขายจำกัดเวลา2สัปดาห์เท่านั้นนะครับใครที่ชอบก็ใส่ตั้งตัวอย่าลืมมาจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับ2สัปดาห์นี้ผ่านไปซื้อไม่ได้แล้วเด้อโอเค เรื่องของ costume ผ่านไปมีอะไรอีก Alice Gift นะครับตรงนี้นะไหนวะ รอบนี้นะครับเป็นใบเลือกฮีโร่นะครับแล้วก็ใบเค้กข้าวแล้วก็ฟีน่านั่นเองนะครับใครที่สายเติมก็อย่าลืมมากดกันเนอะนะฮะมีอะไรอีก ตืด อ๋อนี่แพ็กเกจ buff ธาตุนะครับตรงนี้มาแล้วนะครับทำให้เราสามารถนะครับ buff อัพดาวธาตุหรือว่า evolution นะครับโดยที่นะฮะไม่ต้องตีบวกไม่ต้องเวลนะครับเอาธาตุเลเวล1 2ตัวดาวเท่ากันมาเลื่อนขั้นได้เลยนะครับก็ซื้อแล้วคงอยู่7วันนะครับก็ใครที่สายเติมนะครับก็ผมเติมตลอดนะอันนี้ผมเติมตลอดเลยผมว่ามันประหยัดเด็กตีบวกได้เยอะมากนะครับทำธาตุเร็วด้วยนะครับเคลียร์คลังอะไรสบายนะครับสามารถติดต่อหลังไมค์เติมกับผมได้เช่นเคยโอเคนะครับแล้วก็มีอะไรอีก Hero Raid นะครับมีอะไรบ้าง ยังคงเป็นอลิเซียกับกล้าหาญเหมือนเดิมนะครับฮีโร่ระดับปกตินะก็จะเป็นจูปี้นะครับใครที่อยากทำนางก็น่าจะเปิดหากันได้ง่ายมากขึ้นเองคุณผู้ชมนะครับโอเคมีอะไรอีกจูปี้หาง่ายเนาะมีตั้งแต่3ดาวนะฮะ buff มังกรนะครับ buff มังกรขาว โอ้ยผมเข้างี้ได้ไง buff มังกรขาวนะครับตรงนี้มังกร awake นั่นเองนะฮะเป็นวิกตอเรียนะครับ3วันนะครับ16-18นะครับอีก3วันถัดไป19-21นะครับเป็นไปเจียวนะครับ20-22อีก3วันเป็นยูอินะครับแล้ววันสุดท้าย23นะครับเป็นชานชเลอร์นะครับก็ใครที่มีตัวก็เอามาลงนะอย่าลืมนะครับก็ทำให้เราตีมังกรได้แรงขึ้นได้ buff ตรงนี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคหมดแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์ประจำสัปดาห์นี้นะครับอื่นๆยิบย่อยมีอะไรบ้างนะครับหมดเขตขายกล่องเมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หิน awake ในร้านค้าอ๋อ
Hello, welcome to my shop.
กล่องเมเนี่ยก็ใครพลาดไปก็รอเดือนหน้านะครับมาประมาณเดือนละครั้งนะ
Oh my, you need some new items.
ไหนวะโทปาสนะครับนี่ในการใช้ซื้อหิน awake นะครับตรงนี้เขา reset ให้แล้วคุณผู้ชมนะครับอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมซื้อหินรีไปนะครับก็มันจริงมันควรจะเป็น1/3ใช่ไหมอันนี้ผมก็เหลือ0/3แล้วนะครับเขา reset ให้ใจดีนะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็ reset อีกรอบหนึ่งนะครับก็เหมือน reset ครึ่งเดือนโบนัสอะ reset ให้ทีหนึ่งนะครับแล้วก็ใครที่ชอบ awake ก็มากดกันได้นะครับโอเคมีอะไรอีก นะครับมีอะไรอีกแล้วก็สุดท้ายนะครับ Guild War Replay อ๋อ Guild War Replay นะครับที่หลายคนนะครับใฝ่ฝันมานานนะครับบอกเลยว่าตอนนี้มัน bug อยู่นะครับแล้วก็เขานะครับได้ถอด Guild War Replay ออกไปแล้วนะครับออกไปแล้วนะฮะเพราะว่ามันยังไม่สามารถดูได้มัน bug เหมือนตอน Ares ครับคุณผู้ชมนะครับแสดงผลผิดพลาดเกมเด้งอะไรเงี้ยนะครับก็รอเขาปรับก่อนเดี๋ยวมันน่าจะเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ โอเคหมดแล้วนะครับสำหรับรีวิว patch ประจำสัปดาห์นี้นะครับมีเท่านี้แหละนะครับถ้ามีอะไรตกหล่นเพิ่มเติมก็นะครับช่วยๆกันเสริมด้วยนะอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยนะครับแก้ไขช่วยกันนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ลิงก์เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันเหมือนเดิมนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความรู้นะครับในการรีวิว patch สัปดาห์นี้ไปนะครับไม่มากก็น้อยนะฮะอย่าลืมแชร์เพื่อนด้วยนะครับก็ถ้าอยากให้สมาชิกชาวกิลด์หรือเพื่อนๆเนี่ยได้รับทราบ patch รายละเอียดโดยทั่วกันไม่ต้องไปหาอ่านที่ไหนครับ Adopt นะครับพี่เอามารีวิวให้ฟังพูดเพลินๆกันอีกเช่นเคยนะครับโอเคคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ติดตามคลิปดีๆมันๆนะครับจากเกม Seven Knights และเกมอื่นๆนะครับ ROV เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับได้จาก Channel TV นะครับอยู่กับพี่อ๊อฟคนนี้คนเดิมต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับจู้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 